โยนามาสาสนาสาอายุ วินเยทิเตสาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รจีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
ขอโอกาสพระเถระครับ อิเมหิ อทีหิ ตมะคะปุคลัง เทวาติเทวัง นรธรรมสารถิง สมันตะจักขุง สตะปุญญลักขณัง ปานิหิพุทธังสรณังคโตสมิ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุคคลผู้เลิศ ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเหล่าเทพ ผู้เป็นสารถีฝึกบุรุษผู้ไม่มีใครยิ่งไปกว่า ผู้มีพระสมันตะจักสุ ผู้มีบุญญลักษณะตั้งร้อยว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยกระดูกและลมหายใจทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายความเคารพพระเถระ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสาธมิกทุกๆท่าน ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน นานๆที่อาตมาจะขึ้นมาแสดงธรรมอยู่ไม่ค่อยได้มีเวลามาก มัวแต่ สอนหนังสือนะ วันนี้ก็เลยจะนำเรื่องราวที่เป็นวิธีคิด นะที่ใกล้ตัวเรา ญาติโยมอาจจะเคยสังเกต เคยสังเกตในในใบถวายสังฆทานอันเนี้ย เวลาญาติโยมกล่าวถวายสังฆทานนะ ก็จะมีคำพูดหนึ่ง เป็นคำแปลนะโยม ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เชื่อกรรมและ ผลของกรรม โยมเคยสงสัยไหมว่าทำไมคำถวายทานเออมีคำนี้ด้วย เออ สงสัยไหมทำไมต้องมีคำนี้ด้วยเออและคำว่าเชื่อกรรมและผลของกรรมเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรวันนี้อาตมาก็จะนำเรื่องราวที่แสดงไว้ในพระไตรปิฎกนำมา บอกกล่าวให้ญาติโยมได้ฟังนะ เรื่องราวอันเนี้ยเกิด ในอยู่ในพระสูตรพระสูตรหนึ่งเรียกว่าจุลกรรมวิภังคสูตรโยม เป็นสูตรที่พระองค์จำแนกเรื่องกรรมนะพระองค์ตรัสแก่บุคคลคนหนึ่งที่ชื่อว่าสุภมานพ สุภมานพเนี่ยเป็นบุตรของโตเทยพราหมณ์โยม อันนี้เป็นเรื่องในอดีตในสมัยพุทธกาลนะโตเทยพราหมณ์นี่เป็นคนที่ตระหนี่มาก สุดท้ายพอตายจากอัตภาพนั้นก็ไปเกิดเป็นสุนัขในเรือนของลูกตัวเองในเรือนตัวเองเลย นะแล้วก็มีลูกชายชื่อสุภมานพ พระพุทธเจ้าก็ไปไปทัก ในคราวที่พระองค์เสด็จไปว่าเออเนี่ยพ่อของเธอเนี่ยไปเกิดเป็นสุนัขเขาก็โกรธนะสุดท้ายพระองค์ก็พิสูจน์ให้เห็นได้ว่าสุนัขตัวนี้รู้ขุมที่ซ่อนขุมทรัพย์ของบิดาของตัวเอง คราวนี้ก็เลยเกิดความศรัทธาปรากฏว่ามานพคนนี้เป็นคนที่ฉลาดมาก ฉลาดมาก แล้วก็ มีมานะอยู่ว่าตัวเองเป็นคนฉลาด ก็เลยถามคำถามที่แบบเป็นเป็นคำถามที่ละเอียดลึกซึ้งโยม พระองค์ก็เลยตรัสคำพูดนี้อยู่ในพระสูตรพระสูตรนี้อาตมาจะนำคำพูดนี้มากล่าวให้ฟัง เป็นภาษาบาลีโยม กัมมสกามานวะ สัตตากัมมทายาทา กัมมโยนีกัมมพันธุ กัมมปฏิสารนา ยังกัมมังกโรนติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวันติ กัมมังสัตเตวิภัชติ ยะทิทัง หีนัปปณีตายาติ นะ คำแปลก็คือว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลายนะ ให้เลวให้ประณีตได้ อันนี้คำพูดที่พระองค์ตรัสว่ากรรมสกา ภาษาคำนี้เป็นภาษาบาลีโยม สกะนี่แปลว่าของตนมีกรรมเป็นของของตน นะ ปกติเวลาเรามีสิ่งของวัตถุต่างๆที่เราซื้อหามาหรือเราหาได้มา สิ่งนั้นก็เป็นของของเรานะ แต่บุญเนี่ยก็มีอาการเหมือนวัตถุที่เป็นรูปธรรมเหมือนกัน สิ่งใดที่เราทำลงไป มีเจตนานะถึงความเป็นกรรมในการทำประโยชน์เกิดเป็นบุญเป็นกุศล หรือว่าทำสิ่งที่ไปเบียดเบียนบุคคลก็เป็นกรรมไม่ดี สิ่งนั้นก็ถึงความเป็นกรรม สิ่งนั้นเป็นของของคนคนนั้นเลย มันมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ด้วยกับนามธรรมตัวนี้ เหมือนรูปธรรมเลยโยม เรามีของชิ้นนั้นเราก็ทักทึกทักว่าสิ่งนั้นเป็นของของเรา กรรมที่เราทำมันก็มีความเป็น เจ้าเข้าเจ้าของได้ด้วยพิเศษมากเลยนะนามธรรมตัวนี้ นะ พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสพุทธพจน์ว่าบุญอันโจรลักไปไม่ได้ นะสิ่งเหล่านี้เป็นของบุคคลคนนั้นแล้วก็ที่สำคัญคือด้วยความที่เขาเป็นนามธรรมนะโยม มันก็เลยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครที่จะ ขโมยกันได้อะ ของใครก็ ของของคนนั้นนะ ถ้าเป็นเรื่องราวทางโลกเป็นไงโยม บางที โยมเกศอาจจะคิดสูตรอาหารขึ้นมาสูตรหนึ่งใช่ไหม ไม่อยากให้ใครลอกเลียนแบบทำไงโยม โยมเกศต้องไปจดลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์ทางปัญญาใช่ไหมเออไม่ให้ใครไปลอกเลียนแบบนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องกรรมเนี่ย สมมติว่าเราทำกรรมนี้นะแล้วเราก็ไปมีคนคนหนึ่งแอบอ้างโยม ว่าเออกรรมเดียนเนี่ยฉันเป็นคนทำ ถึงจะแอบอ้างยังไง กรรมก็ไม่เป็นของคนคนนั้นน่ะ ถ้าโยมทำความดีไว้ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นของโยมอย่างเดียวเลย นะแต่คนที่ไปแอบอ้างเป็นไง ได้กรรมอีกกรรมหนึ่งมาคือคือกรรมแอบอ้างนั่นแหละเขาเป็นเจ้าของอ่านะแต่กรรมที่เขาบอกในที่ทักว่าเป็นของเขาเป็นไง ก็ไม่เป็นของเขาอยู่ดีแหละนะ ของใครของมันโยม นะอันนี้คือคำว่ากรรมสกามีกรรมเป็นของของตนนะ ความหมายที่สองก็คือกรรมทายาทาอันที่สอง บางทีเราจะชินกับสำนวนว่ามีกรรมเป็นทายาทแต่จริงๆคำแปลนี้จะไม่ถูกนะโยม ทายาทแปลว่าอะไรโยม ทายาทแปลว่าอะไรโยมเข้าใจว่าไง ทายาทเป็นว่าผู้ถือเอาใช่ไหมผู้ที่รับเอาแต่กรรมเขาเป็นคน เป็นสิ่งที่เป็น เหมือนสิ่งที่ติดตามมาเขาไม่สามารถเป็นทายาทในเวลาเดียวกันได้ แต่สัตว์ที่ทำกรรมต่างหากถึงจะเป็นทายาทโยม เพราะฉะนั้นคำนี้จะเลยแปลว่ามีกรรมเป็นทายาทจะไม่ถูกนะ อ่า ต้องต้องแปลว่าสัตว์เนี่ยมีกรรมอ่า เป็นทายาทแห่งกรรมเป็นทายาทแห่งกรรมต้องแปลแบบนี้นะ หรือถ้าจะแปลว่ามีนะต้องแปลว่ามีกรรมเป็นทายัชชะ อย่างนี้ได้ นะมีกรรมเป็นมรดก มีกรรมเป็นมรดกนะ เวลาบุคคล ทำกรรมไว้ในอัตภาพหนึ่ง กรรมก็เป็นของคนคนนั้น ในความหมายแรกกรรมสกาแล้ว พอบุคคลนั้นตายจากอัตภาพนั้น นะมีการสืบต่อของขันธ์ ธาตุอายตนะไปเกิดเป็นคนใหม่ กรรมที่ทำไว้ในอัตภาพก่อนก็จะมาให้ผลในอัตภาพถัดมาได้ มันพิเศษตรงที่ว่า คนทำเป็น คนรับด้วย นะคนที่ทำไว้ในอัตภาพหนึ่ง ก็จะเป็น อัตภาพถัดมาเขาก็จะเป็นคนรับกรรมอันนั้นด้วย จะไม่มีคนอื่นเป็นคนรับ มีแต่คนทำเท่านั้นแหละที่เป็นคนรับนะ นะ บางทีก็รับในอัตภาพนั้นเลยก็ได้นะเคยไม่ทำความดีแล้วมีคนชื่นชม คำชื่นชมนี่ก็เป็นผลของกรรมดีเหมือนกันนะ เออ ปกติแล้ว บางทีเราก็เป็นเจ้าของมรดกนะ เป็นโยมมีโยมมีมรดกกันบ้างปะ มรดก มีไหม มีมาจากพ่อแม่มีนะ อ่า บางคนก็อาจจะเป็น เกิดมาปุ๊บก็อยู่ในตระกูลร่ำรวยเลยก็มีนะ เราก็จะคิดว่าไงว่าเด็กคนนี้ เขาเป็นเจ้าของทรัพย์มรดกที่ ของที่ คุณปู่ นะตกทอดมาให้คุณพ่อใช่ไหมให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตกทอดมายังตัวเขาอีกที ความรู้สึกเราจะเข้าใจว่า เรากำลังรับ มรดกของ พ่อของปู่ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นโยม การที่เขาเกิดมาแล้วอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวยมีโภคสมบัติเนี่ย เป็นเพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยในอดีตอดีตเนี่ยเขาได้เคยเป็นผู้ให้ ให้โภคสมบัติมาก่อนได้สละทรัพย์สมบัติมา กรรมที่เป็นกุศลกรรมอันเนี้ยนอกจากนำเกิดในสุคติภูมิเป็นมนุษย์แล้ว ก็ทำให้เกิดในตระกูลที่มีโภคสมบัติ แสดงว่าเขากำลังรับ ผลของกรรมของตัวเขาเองโยม แต่ภายนอกจะเหมือนกับรับมรดกของคุณปู่คุณพ่อแหละแต่จริงๆก็คือรับมรดกของกรรมที่ตัวเองเคยให้ทานในอดีตชาตินั่นเอง แต่ภายนอกมันจะเห็นเป็นอย่างนี้นะโยม แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าเขาเคยทำกุศลกรรมเอาไว้ แล้วก็กุศลกรรมก็มีกำลังมาก มีโภคสมบัติตั้งแต่เกิดเลย บางคนก็ไม่เหมือนความแรงมันไม่เท่ากันเป็นไงโยม พอเกิดมาโตขึ้นมาปุ๊บ ขยันทำการงานร่ำรวยก็มี เออรวยใน ในในตอนที่เขาเป็นหนุ่มก็มี นะมันเป็นผลของกุศลกรรมที่ตัวเองอะทำเอาไว้ทั้งนั้นเลยแต่ความแรงมันไม่เท่ากัน บางคนต้องทำการงานในอัตภาพที่โตขึ้นมาก่อนแล้วก็ถึงจะรวยก็มีบางคนก็รวยตั้งแต่เกิดเลยก็มีเนี่ยความแรงของกุศลกรรมมันจะมีความต่างกันอยู่นิดนึงแต่สุดท้ายเขาก็มีโภคสมบัตินั่นแหละเป็นผลของกรรมที่ตัวเองเคยให้ทานไว้ นะ อันนี้คือความหมายของความว่ามีเป็นทายาทแห่งกรรมนะโยม คือตัวเองก็เป็นคนรับเอง ไม่มีใครรับแทนกันได้ นะแต่ภายนอกอาจจะดูเป็นอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆเรามั่นคงในเรื่องของกรรมเนี่ยก็คือเป็นเป็นอย่างนี้นะโยม อันต่อมาคือกรรมโยนี มีกรรมเป็นแดนเกิด โยมเข้าใจคำว่าแดนเกิดไหม แดนเกิด ภาษาบาลีตัวนี้แปลว่าเป็นเหตุเกิดนะโยม เป็นเหตุเกิดแห่งการได้อัตภาพ เนี่ยกรรมมันนำเกิดเราไปในภูมิต่างๆเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกาย เนี่ย ที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะอำนาจของกรรมนะโยม เป็นเหตุเกิดในอัตภาพต่างๆเราทำกุศลกรรมกุศลกรรมเนี่ยทำให้เราได้อัตภาพที่เป็นมนุษย์ เป็นเทวดาได้ นะส่วนกรรมที่ทำพวกบำเพ็ญพวก ฌานจิตพวกนี้ก็นำเกิดในพรหมภูมิและอัตภาพที่รุ่งเรืองเป็นพรหม แต่ถ้าเกิดเราทำอกุศลเป็นไงโยม ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ลองคิดดูจากอัตภาพที่งดงามเป็นมนุษย์เราเนี่ยดูงดงามไปหมดเลยทุกคนเลยนะ แต่พอ วิบากกรรมของเรามันผลิตผลจนหมดเราต้องตายจากอัตภาพนี้ กรรมใหม่ที่เราทำอ่ะ ถ้าสมมติว่าทำกรรมชั่วใช่ไหม บรรดาอัตภาพที่ยิ่งขนาดใหญ่โตมโหฬารเป็นสัตว์นรกอะโยม น่ากลัวไหมโยมกรรมมันน่ากลัวเหมือนกันนะ คือปิ๊งจากอัตภาพหนึ่งที่มันดูดีอ่ะ ที่หมดหมดวิบากแล้วไปเกิดในสภาพที่ดูน่ากลัวน่าขยะแขยงมากเลยนะ คือมัน สร้างสิ่งที่เราไม่อยากจะได้อะแต่ด้วยความที่เราทำกรรมไว้อะเราก็ต้องได้ คือมันสามารถสร้างทุกอย่างได้หมดเลยจากด้วยความที่เป็นสิ่งที่เราทำเอาไว้ สร้างให้เราเป็นเทวดารุ่งเรืองก็ได้ เนี่ยตายจากอัตภาพเนี่ย จิตมันดับตรงไหนนี้เราก็สร้างอัตภาพขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย กรรมมันน่ากลัวมากกันนะโยม น่ากลัวในขณะที่เกิดเป็นอกุศลกรรม แต่เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาถ้าเป็นกุศลกรรม มันมีมีเดชอำนาจที่รุนแรงมากเลยโยมสร้างอัตภาพขึ้นมาได้อะนะ นอกจากมีกรรมเป็นแดนเกิดแล้วนะ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ท่านขยายว่าคำว่าเผ่าพันธุ์ในที่นี้หมายถึงญาติโยม ญาติมีกรรมเป็นญาตินั่นเอง นะ เป็นญาติยังไงโยม คอยช่วยเหลือไหมถ้ากรรมดีนะ คอยช่วยเหลือ บางคน เกิดมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็สะดวกมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย บางคนก็ทำกรรมพิเศษ บางทีสมัยตอนที่เป็นเป็นมนุษย์อ่ะ เป็นคนที่มีความเมตตากรุณา พอเกิดมาในสภาพนี้ ไม่ว่าจะไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่งก็จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีแต่คนรักเต็มไปหมดเลย ด้วยอำนาจของความที่ทำบุญด้วยความกรุณาเป็นเหตุ มันทำให้คนที่อยู่ใกล้เป็นไงโยม เกิดความรักความรู้สึกสงสารน่ะ เห็นแล้วก็จะสงสารไปหมดเลยคนคนนี้พอมาเกิดมาปุ๊บจะดูน่าสงสารในสายตาคนอื่น แล้วก็จะได้รับการอนุเคราะห์มากเพราะว่าตัวเองทำบุญด้วยความกรุณาเป็นพื้นฐาน กรรมมันตามมาให้ผลในตลอดในช่วงเวลาที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยแหละอาศัยกรรมที่เราทำไว้ มันเลยเป็นเป็นเหมือนกับญาติพี่น้องโยม คอยช่วยเหลือแต่ถ้าเป็นกรรมไม่ดีเป็นไงโยม ก็คอยเบียดเบียน มันเป็นญาติที่ไม่ดีกับเราคอยเบียดเบียนทำร้ายเราเหมือนกัน นะ นอกจากนั้นแล้วท่านยังบอกว่ากรรมปฏิสรณา มี มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในอัตภาพต่างๆมากมายไม่รู้เมื่อไหร่จะได้จบ จะได้จบสิ้นนะโยม สุดท้ายการเดินทางที่ไปในสังสารวัฏการเปลี่ยนอัตภาพไปสุดท้ายเราต้องมีที่พึ่งที่อาศัยโยม ญาติพี่น้องเราก็ช่วยเราได้แค่ในอัตภาพนี้แหละ นะ ช่วยเราได้แค่นี้เลยจากนั้นไปก็ไม่มีใครติดตามเราไปช่วยเราได้ละ มีอยู่อย่างเดียวคือ กรรมที่เราทำเอาไว้เนี่ยแหละ ที่จะคอยช่วยเหลือเราอ่ะ สุดท้ายทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในโลกมนุษย์นี้ทั้งหมด เราก็ต้องไว้ให้ชนรุ่นหลัง คนที่มีทำกรรมดีมาเหมือนเราก็จะได้รับสิ่งที่เราทำเอาไว้ นะทุกอย่างที่เป็นของเราก็จะเป็นของคนอื่น เสื้อผ้าอะไรสุดท้ายเราก็ไปแต่ตัวจริงๆนะโยมไม่เหลือเลยเลยอ่ะ ไม่มีอะไรที่เราจะเอาไปได้ในฐานะของความเป็นมนุษย์เลย นะสุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนอัตภาพไปเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะ ยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดเป็นอะไร นะ แล้วสิ่งที่เราทำไว้นั่นแหละ คอยช่วยเหลือเราถ้าเป็นกรรมดีนะแต่ถ้าเป็นกรรมไม่ดีเราก็ไม่สามารถเอาเป็นที่พึ่งได้แต่มันจะทำให้เราเบียดเบียนเราอยู่ตลอดไปเลย นะเพราะฉะนั้นบุคคลไม่ได้ใส่ใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเรารู้ว่ามีกรรมเป็นของของตน นะเราจะเป็นทายาทแห่งกรรม นะ มีกรรมเป็น มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นญาติหรือมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์แล้วก็มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยความที่เรารู้ความเป็นจริงข้อนี้โยม บุคคลที่เป็นบัณฑิตในพระศาสนาเนี่ย ก็จะ อาศัยคำสอนที่พระเจ้าสั่งสอนไว้เนี่ยแหละนะโยม บุคคลนั้นที่เป็นบัณฑิตก็จะเป็นคนที่ไม่ประมาทเพราะรู้ว่าสิ่งเรา อัตภาพร่างกายเราอะร่างกายเราอะนะทรัพย์สมบัติของเราพวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีสาระอะไร นะสิ่งที่เราได้มาเนี่ยเป็นเรื่องกับผลของกรรมทั้งนั้นเลย ที่เรามีทรัพย์สมบัติอย่างโน้นอย่างเนี้ย มันเป็นด้วยอำนาจของกรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีตเราก็เลยมีสิ่งเหล่านี้ แต่ก็จะอยู่กับเราแค่ชั่วอัตภาพที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ แล้วสิ่งวัตถุเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงด้วยนะบางทีก็อาจจะถูกโจรขโมย ลักเอาไปหรือถูกลิบนะ ถูกภัยธรรมชาติพวกไฟไหม้ ถูกน้ำท่วมนะหรือไม่ก็ถูก ลูกหลานที่ไม่เป็นที่รักเบียดเบียนเอาไปก็ยังได้ นะ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีสาระเพราะว่ามันไม่สามารถติดตามไปได้แล้วก็มันไม่สามารถที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป ร่างกายของเราเองก็เหมือนกันโยม มีโรคภัยไข้เจ็บ ที่คอยรุมเร้าเราอยู่ ตอนที่เรายังหนุ่มๆสาวๆเรายังไม่รู้สึกถึงความรู้สึกอันนี้นะ แต่พอเราแก่ความรู้สึกนี้จะมาเลยนะโยมจะลงใจว่าไหม <laughs> พอเรามีอายุนะ แต่ละบุคคลแต่ละคนเนี่ยก็จะรู้ความรู้สึกนี้นะถ้าเกิดเราเจ็บป่วยอาตมาก็นึกถึงโยมเพชรนะโยมเพชรอ่ะ น่าสงสารเหมือนกันนะโยม จะจะกินอะไรก็อ้วกกินอะไรก็อ้วก มีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาเป็นอาการนั้นโยม แต่เหมือนจะท้องเสียเงี้ยแล้วกินอะไรก็อ้วกไม่รู้เป็นอะไรนะเป็นอยู่อย่างเงี้ยหลายวันมากเลยนะโหนึกถึงโยมเพชรเลยโอ้ย สงสารโยมเพชรทันทีเลยพอเขาเข้าใจความรู้สึกเขาละ กินอะไรไม่ได้เลยอ่ะก็รู้สึกว่า อย่างโยมเพชรเนี่ยเป็นตลอดเวลาอย่างเงี้ย โอ้ดูคิดแล้วก็สงสารเลยนะ เพราะว่าความรู้สึกเนี่ยพอมันปรากฏกับเราเราก็รู้สึกว่าวันทั้งวันเราก็จะอ้วกอยู่อย่างเงี้ย น่าสงสารมากเลยก็เลยนึกถึงโยมเพชรขึ้นมานะ เรารู้ว่าอัตภาพเนี่ยถ้าเราเวลาเราแก่ไปแล้วอะ เราไปไม่เหลืออะไรเลยโยมอะไรที่เรารู้สึกปลอดภัยหายหมดเลย พอเรามีโรคภัยไข้เจ็บมันจะรู้สึกอยู่อย่างเดียวคือ อยากจะอยากจะหายอะโยมความรู้สึกอยากหายมันมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า อยากจะมีความสุขอยากจะพ้นจากไอ้ความทุกข์แบบเนี้ย แต่สุดท้าย อัตภาพร่างกายเรามันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะเสื่อมอ่ะ เราก็จะต้องยอมรับมันให้ได้ ถ้าเรายิ่งไม่ยอมรับเราจะยิ่งทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามีโรคแล้วก็ทุกข์ใจ โดนสองเด้งเข้าไปเลยอ่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ฝึกใจไว้เนี่ย เราจะทุกข์มากเลยโยมเพราะเราไม่ยอมอ่ะเราไม่ยอมรับ นะเพราะร่างกายมันเป็นอย่างเงี้ยสุดท้ายเราต้องเจอความเป็นอย่างเงี้ย มันไม่มีใครที่จะหลบไอ้ภาวะแบบนี้ได้ด้วยนะ นะเมื่อไหร่ที่ภาวะนี้มาถึงอ่ะเราจะมาประมาทตอนนั้นนะมันไม่ ไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้วร่างกายมันไม่พร้อมจะทำความดีแล้ว คราวนี้ถ้าเรารู้ว่าชีวิตเรามันเป็นแบบเนี้ย เราก็ต้องไม่ประมาท คนที่เป็นบัณฑิตจะอาศัยคำสอนที่เหมือนเตือนอย่างนี้แหละรู้ว่าเราต้องไม่ประมาท เราต้องรีบทำความดี เมื่อไหร่หนอที่เราจะมีโอกาสทำความดี นะอาตมาเคยเห็นเพื่อนภิกษุบางรูป เป็นคนที่ใช้คำว่าเป็นบัณฑิตโยม เวลาเขาได้สิ่งของอะไรมานะ เร็วมากเลยโยม ปุ๊บหยิบปุ๊บถวายเลยอ่ะแต่เราตกใจเลยนะเขาเร็วอ่ะเขาเร็วในการทำความดีมากเลยอ่ะคิดได้รวดเร็วมาก นะ มีพระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่งอาตมานึกรับชอบมากเลย มีอยู่คราวหนึ่งที่มี จุเลกสาดกอ่ะ ที่เป็นพราหมณ์ที่ยากจนนะโยม แล้ว เกิดความตระหนี่เวลาฟังธรรมโอ้ยอยากจะถวายอยากจะถวาย พอมานั่งคิดว่าเดี๋ยวภรรยาเราจะไม่มีผ้านุ่ง โอ้ยไม่เอาเก็บไว้ก่อน ฟังตั้งสามรอบจนกระทั่งเกิดไม่ไหวแล้ว ต้องทำ เพราะอย่างนั้นเราก็คงไม่มีโอกาสทำอีกแล้ว พอก็ก็เลยน้อมเอาผ้านุ่งของตัวเองไปถวายมีอยู่ผืนเดียวนะเอาเอาออกมาแล้วก็พับเรียบร้อยแล้วไป ไปถวายอ่ะตัวเองก็เป็นไง ท่อนบนก็ ไป มันก็ไม่มีผ้าผ้าห่มมาโยม ไปแบบนี้เลยนะถวายโดยที่ตัวเองไม่เหลืออะไรเลยอ่ะก็ถวายนะ แล้วพระราชาก็ ก็เลยเห็นคุณของคนคนนี้ ก็เลยมอบผ้า พอคนเราความตระหนี่มันชนะได้แล้วที่เหลือหลังจากนั้นก็ชนะได้ตลอดแล้ว นะ แล้วมีครั้งหนึ่งพระราชาก็ให้ผ้าผืนหนึ่งที่มันงามมากอะโยม ปรากฏว่าพราหมณ์คนนี้เอาไป ไปไว้ที่ไหนไปไว้ที่พระกันทกุฎีตรงเพดานที่นอนนะโยมเวลามองขึ้นไปก็เห็นผ้าผืนนี้งดงามมากเลยนะ คนถวายเป็นกษัตริย์ กษัตริย์ไปเห็นผ้าของตัวเองอยู่บนที่พระคันธกุฎีตรงที่นอนพระพุทธเจ้าข้างบน ทึ่งมากเลย ทำไมเราคิดไม่ได้อย่างนี้ เออทำไมเราคิดไม่ได้แบบนี้ทำไมเราไม่ทำแบบนี้ เราเอาไว้ใช้เองแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะมาทำแบบนี้ คนที่เป็นคนที่ทำความดีบ่อยๆเขาจะมีความพิเศษอย่างเงี้ยโยม เขาจะคิดสิ่งเหล่านี้ได้รวดเร็วกว่าคนธรรมดา บางทีเดินเดินไป อาตมาก็เห็นอย่างครูบาอาจารย์อาตมาเวลาเดินประทักษิณน่ะ เห็นดอกเห็นใบไม้เหมือนกันนะที่มันเป็นใบใบต้องเก็บอ่ะ แต่ความเร็วของคนไม่เท่ากันโยม ครูบาอาจารย์อาตมารีบเดินไปหยิบเลยโยม หยิบออกมาเรียบร้อยเลยอาตมายังคิดตกใจเลยว่าอู้เร็วมากเลยเห็นความดีที่มันโลดแล่นออกมาอย่างรวดเร็วอะโยม เออบางคนเวลาทำความดีจะไม่อายจะไม่ลังเลจะรีบทำอ่ะ บุคคลเหล่านี้จะเป็นคนสำคัญในอนาคต จะเป็นบุคคลที่ตั้งความปรารถนายิ่งใหญ่ เพราะเขามีอาการอย่างเงี้ยปรากฏเร็วมาก เหมือนเหมือนญาติโยมก็เหมือนกันอาตมาเชื่อว่าในที่นี้ทุกคนเป็นอยู่ พอถึงมานั่งฟังธรรมอย่างเงี้ย นะก็คิดว่าแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะหาช่องทางในการทำความดี อันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าสรรเสริญเลยว่าบัณฑิตในพระศาสนาเนี่ย จะเป็นผู้ที่ คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่เราจะทำสิ่งที่ไม่เป็นสาระให้เป็นสาระให้เกิดกับชีวิตของเราเอง นะ บุคคลเหล่านี้ เมื่อได้ฝึกฝนเมื่อได้ทำความดีบ่อยๆมันก็จะมีความสะดวก ความดีที่จะทำก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโยม จะเป็นคนที่อนาคตแสดงความยิ่งใหญ่ของการทำความดีที่มีกำลังเพิ่มขึ้นน่ะ แต่ก่อนเราอาจจะไม่กล้าทำ แต่อนาคตคนทำความดีบ่อยๆจะกล้าทำอยู่ อาจจะอยากทำพระเจดีย์บ้าง หรืออยากสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่เป็นของตัวเองขึ้นมาเพราะตัวเองเนี่ย เหมือนกับทำทุกอย่างมาหมดแล้วอะโยม อยากจะทำอะไรที่มันเหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดมาจากคนที่ทำความดีอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ ทำความดีที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้ แต่ก็อย่าไปดูถูกความดีเล็กๆน้อยๆนะโยม เมื่อไหร่ที่ช่องมันเปิดอ่ะนิดนึงก็ทำ นิดนึงก็ทำอย่างนี้แหละ มันเริ่มจากอย่างนี้ก่อนโยม ทำกุศลเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆรักษากุศลของตัวเองให้มันต่อเนื่อง สุดท้ายบุคคลคนนี้จะเป็นคนสำคัญ เราก็จะเป็นพระอรหันต์ก็เพราะสาเหตุอันนี้แหละโยม เพราะเราเป็นคนที่ไม่ประมาทในเรื่องของความดีงามนะ อันนี้ก็นี้ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลของญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตในพระศาสนานี้นะเป็นคนที่คิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำสิ่งที่ ไม่เป็นสาระให้เป็นสาระเมื่อเราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ที่บรรลุมรรคผลนิพพานได้นะก็ขอให้บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำไว้ด้วยดีแล้ว แล้วก็บุญกุศลที่ได้ฟังธรรมได้แสดงธรรม ขอให้บุญกุศลนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงในสังสารวัฏด้วยเทอญ ขอโอกาสเพื่อกล่าวอุทิศส่วนกุศลนะครับ อิทังเม ยาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปัตติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ ขอกราบนิมนต์พระภิกษุสามเณรทุกรูปเพื่อกล่าวให้พรญาติโยมเป็นภาษาบาลีขอโอกาสเป็นผู้กล่าวนำนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ